สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องมาลำเพลิน Official ครับตอนนี้บรรยากาศ มาแล้วพี่น้องมาแล้ววู้ รถบัสวู้ โอ้ลังเข้ามาหลายๆพี่น้องครับลังเข้ามาหลายๆ สุดยอดครับสุดยอด เอาทางเกียรติท่านเลยแล้วอยู่ ป้ารถไถ3คันพี่น้องครับ อันนี้คือเตรียมสถานที่ไว้ให้กับศิลปินนะครับพักผ่อนนะครับ นี่ มาแล้วครับทีมงาน อันนี้รถอะไรนะไฟลาย นี่ก็รถบัส คุณเอกรัตนบุรีอีกคนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สบู่ยิงออน ครับสบู่ยิงออนครับ เอาเพื่อจะไปจอดใช้พี่น้อง อันนี้คือที่พักศิลปินเนาะ เอาทีมงานเนาะกับ ไปพักผ่อนอยู่บุญบางหม่อง เขามาแล้วครับ นี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ค่อยๆเรียนเด้อโอ้ โอ้คณะกรรมการสุดยอด คณะกรรมการ มาอีกขั้นหนึ่งแล้ว เอา แล่นส่วนหน้าส่วนหลังกันอยู่พี่น้อง เอาเกต ปรับพื้นที่นะครับให้มันเหมาะสมกับการดีมาตั้งเวทีแล้วก็ให้รถ นะครับแล่นไปแล่นมาได้สะดวกสบายนะครับเพื่อให้ดินมันแก่นนะครับพี่น้องครับ สุดยอดทีมคณะกรรมการผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการวัดคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับเพิ่น นะครับเตรียมสถานที่เพื่อหมอลำมื้อแลงนี่แหละพี่น้องครับ เตรียม สถานที่นะครับเมื่อกี้นอนแล้วพี่น้องตากแดดร้อน มันร้อนหลายก็ได้นอนบ่ได้ก็เลยลุกมาถ่ายคลิปซื่อๆนี่แหละ เอาทยอยเข้ามาแล้วครับทีมงาน โอ้เอาไถครับไถโอ้สุดยอด อบต.ทีมงานเพิ่น ผมก็เพิ่นได้เฮ็ดบุญพี่น้องครับมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นเด้อพี่น้องครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพเพิ่น ครับจัดเตรียมสถานที่ดีๆให้กับ ลูกหลานหมอลำครับโอ้อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นหม่อง ไว้เพื่ออัน หมอลำเฮาแล้วมานอน นะครับ ที่พักศิลปิน แดนเซอร์นะครับมานอนนำกัน ก็ เย็นอยู่เด้ล่ะ เย็นอยู่พี่น้องเย็นอยู่ อ้าวไถครับไถ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆเนาะ ย่างไปเบิ่งก่อน อากาศมันร้อน เพิ่นก็มาอาบน้ำอาบท่า พักผ่อนหย่อนขาพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ ของแท้ รถบัสเขาก็มาคันเดียว สุดยอดเลย เอา มากันส่ำนี้ ไปรถกัน เอา เพิ่นสิไปแนวใดแนวใด ยอดแล้วครับพี่น้อง ทีมงานเราก็มาเรื่อยๆ เนาะ ทีมงานเราก็มาเรื่อยๆ เอา จอดไสเนาะรถบัส โอ้ อากาศร้อนดี ถือว่าคณะกรรมการเพิ่นสุดยอดอยู่ครับ อันนี้คือปรับพื้นที่ให้มันแล่นได้ล่ะ เมืองเมารถบัส รถอิหยังแล่นได้สบายอะ แต่ว่าสิไงแหน่จักหน่อย เพราะว่า โอ้ สงสัยหลังฮ้านสิอยู่พุ้น หันหน้าออกไปทางนี้ <coughs> เอารถบัสเป็นหลักเนาะ ถ้ารถบัสอยู่ในสุดก็คือหลังเวทีนะครับ โอ้ ถอยเข้าไปเลิกอยู่ไส อ๋อ เพิ่นสิถอย เพิ่นสิถอย <coughs> ทีมงานก็มาครบกันแล้ว สุดยอดเลย งานบุญผ้าป่าสามัคคีพี่น้องครับ บ้านเสียว ตำบลเสียว โพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษครับ คนศรีสะเกษ ทีมงานเราก็มาแล้ว อันนี้ทีมงานส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ทีมงานหนึ่ง นี่ส่วนหนึ่ง ทีมงานส่วนหนึ่งครับ โอ้ หมอลำคณะใหญ่เพิ่นว่า เออ โอ้ ดินแก่นอยู่พี่น้อง ดินแก่นอยู่
พ่อแม่พี่น้องทางเฟซทางไลน์ไปเนาะ ครับ การช่วงนี้ก็คือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่ในบ้านก็ดี แล้วก็ผ้าป่าส่วนสายต่างๆนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องเฮาที่มาออกบุญในหมู่บ้านในชุมชน
เออ เอา ผ่านแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยวกลับพื้น
ครับ สวัสดีครับท่านผอ
กลับที่ตั้งเรา
สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับครับ
นี่นะครับสถานที่ เราก็พากันพักอยู่หม้องพู้นล่ะ
ครับ ท่านผอ.ณรงค์ฤทธิ์ผอ.โรงเรียนตนีเพิ่งมาร่วมบุญเนาะ ทั้งร่วมบุญทั้ง เอา บัตรหมอลำมาส่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับจังซั่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางท่านผอ.และคณะครูโรงเรียนตนี
โอ้ยร้อน
ครับแจ้งวัฒนธรรมพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเรื่อยๆเนาะครับ พอพี่น้องเข้ามาร่วมบุญ
<sighs>
นอกจากใช้ของสารพัด
โอ้อาคารร่วมใจต้านภัยโควิด สิได้นอนนี่ล่ะผู้เจ้า เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้นี่หม้องเรานอน
จากสายหอดสายสี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ Subscribe คอมเมนต์มาพี่น้องครับอยากรู้เรื่องหยัง เป็นจั่งใดแบบใดนะครับพี่น้องครับ ถ้าตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็ตอบคือเก่านะครับ โอเคครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ โชคดีหม้องนี้มีห้องน้ำอยู่ไกลพี่น้อง เอาพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ